วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า นาที สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะแห่งญี่ปุ่น เสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทย เพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการถวายความอาลัย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมกับเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน การนี้นายฮัตสุฮิสะ ทากาชิมะ โฆษกประจำพระองค์ สมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่น ให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ทั้งสองพระองค์มีหมายเสด็จพระราชดำเนินเยือนเวียดนาม ในฐานะอาคันตุกะของรัฐบาลเวียดนาม แต่เมื่อทั้งสองพระองค์ทรงทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า ด้วยพระราชมัยตรีที่ทั้งสองพระองค์มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า จึงทรงมีพระราชประสงค์เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทย สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมิจิโกะแห่งญี่ปุ่น เสด็จพระราชดำเนินถึงพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เพื่อถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยทรงถวายราชสักการะด้วยการโค้งคำนับ และเสด็จออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ไปอาคารสำนักราชเลขาธิการ ทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธยในสมุดแสดงความเสียพระราชหฤทัย อีกทั้งยังเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอัมพรสถาน เพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล โดยทั้งสามพระองค์มีพระราชปฏิสันถานต่อกันเป็นการส่วนพระองค์
โฆษกประจำพระองค์นะคะเผยว่าทั้งสมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่นทรงมีความปลื้มปิติที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงให้การต้อนรับอย่างดีและอบอุ่นเหมือนทรงประทับที่ญี่ปุ่นซึ่งในวันพรุ่งนี้สมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินีแห่งญี่ปุ่นจะได้พระราชทานวโรกาสให้ครอบครัวข้าราชการชาวญี่ปุ่นในไทยได้เข้าเฝ้าก่อนที่จะเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศญี่ปุ่นในเวลา สิบสองนาฬิกานะคะ ซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยเป็นการส่วนพระองค์สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างราชวงศ์ไทยและญี่ปุ่นที่มีต่อกันมาอย่างยาวนาน